ค่ะ วันนี้พี่นงพาออกมาเลี้ยงปลายามเย็น ไส้ไก่จ้ะ เลี้ยงไส้ไก่ ไปกันเลย เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกน้องๆมานะ เลี้ยงกันตรงนี้เลย มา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  บูด หนึ่ง มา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  บูดสอง มามามา บูดสาม บูดสี่ เดี๋ยวที่ค้างๆเดี๋ยวเอามือ จับโยนลงไปนะ บูดห้ากินเต็มที่เลย ปลากดจ้าปลากด หก เจ็ด อืด มาเต็มเลย กินกันให้เต็มที่เลย ถุงละสิบโลนะคะเพื่อนๆถุงละสิบกิโล โอ้ ปลาชอบกินตอนกลางคืนเพื่อนๆ กินตอนกลางคืน ปลาพี่นงกินตอนกลางคืน มา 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 เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหม เข้ามากินแล้วนะ เข้ามากิน บัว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  ไม่ค่อยเห็นมี <laughs> ปลากดเลย เลี้ยงยามเย็นตอนนี้ ทุ่มกว่าๆนี่นี่หนวดหนวดหนวด <laughs> หนวดหนวด โชว์หนวดหน่อย โชว์หนวดให้ เอฟ ซี ดูหน่อยลูก นั่น บุ๋ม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  โชว์หนวดหน่อย โชว์หนวดให้ เอฟ ซี ดูหน่อย เดี๋ยวกินทั้งคืนจ้ะ กินทั้งคืนหมด หมดเกลี้ยงจ้ะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวน้องกินทั้งคืน กินทั้งคืนเลยจ้า ดูดจวบดูดจวบกินเลย ปลากดเป็นปลากินเนื้อนะ เป็นปลากินเนื้อ เป็นปลาล่าเนื้อ ไม่ค่อยเห็นตัวเลยเนาะ กินใต้น้ำ น้ำขุ่นๆ ขุ่นๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ เข้ามากิน เริ่มแย่ง เริ่มดึงกันเนาะ ค่ะ เข้าบ้านแล้วนะจ้า เข้าบ้านแล้วจ้า บ๊ายบาย มืดแล้ว มืดตื้อๆเลย มืดตื้อๆเลยค่ะเพื่อนๆ